สวัสดีครับอยู่กับช่องลูกทุ่งกาแฟดำ Channel ให้กวันมึงเรือ
มัน จังเลยเรา
นี่อะไรล่ะ
เออหันและซ้ายซ้ายโจกมาไหมดิจิตอลรุดก่อนของ
อ๋อนั่น
เรียบร้อยผม โอ้หันเลยนี่ โอ้ปานปฏิลิงตั้มบบูตุ๊เลย
จังกวานจังกวาน
เดี๋ยวก่อน
เรือทำไรนี่
ไม่จังละใจหรือ ไม่ออกอันนี้หมาเอ้ย
ใจกวางตก
ไปคืนมันกันนะ อืม เราจ่ายไม่เป็นนี่ใกล้กวงตอก
ไม่ถึงเชี่ยกูหรอกกูนะจริงจ้างฟัน
ไปตอกสิ ตอกสิบางทีเราจ่ายไม่เป็นใกล้กวงตอก
นี่เกะที่ได้เกะได้ก่อนนะ เวชิป
ที่ ตัวนี้ได้เลย ตายแต่ เราเองตัวลุงเนี่ยที่ถือกันนี้เราเราเรากาวไปได้เลย
เออ
พอแรกแค่ไรเราเนี่ยว่าไอ้กวางเตียงไรมังอย่าปังโกรกันเลยมาเอ้ยมันดักกวางเตียง
เลยไม่กว้างเสียงปืนลาวหรอ
รู้เรากามหมากเร่งได้ไม่ได้ ไม่ไม่ถึงตอนสตาร์ทนะว่าเรากามหมากเร่ง
อืม มึงเอาอะไรมันนี่เอาโล
มันเลย
โอ้
จะซื้อไม่ลาหลักกันนี้ใช้ปางกันด้วยด้วย ปลาโรงเรียนเที่ยววันดาตาย ปานตามตามโรงเรียน
ทำไรอุด
นี่นี่นี่เรือใหญ่มาเลยนี่
อืมเจียวปนเลยปนที่เลย
ไอ้นี่ยาบางตึกบางปูนตานาเนี่ยไม่ต้อง
เดี๋ยวก่อนนั่นเดี๋ยวก่อน
รอยลิงรูดแล้วกันนี่จ้ะ
แกจุดเชี่ยไว้ก่อนหลังก่อน
เห็นปาดบางปูนอยู่ มันเนี่ย รู้กันนะ ตัวตัวตาลังกลาง
ทำไมอุด
ต่อต่อมา
รู้ได้เลยเหมือน
อืม
ใจไอ้รู้
อืมจนจน ช่วย
กันนี้แต่เพิ่งทำเสร็จไปเลย
โอ้โห ก็เตียนหมด
ตัดตรงนี้
เม็ดมันเลย
ดังไม่นัดเลยก้องหัวป้าเลยก็
เดี๋ยวได้วันหนึ่งว่าจะหมดเลย
มาบอกวาง
มันเหรอ
ดังดังไม่นัดเลยนะ
อะไรมาที่มาที่ที่นั่งมาจะได้
มาอะไรบ้าง แบบว่าเตียนเราทำเครื่องซึ่งมันเราล่างไรวัวไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา
ถึงตรงไหนเลยบางที
เดี๋ยวอะไรวะ
โอ้เดี๋ยวโจ๊กอือ
ยังไง
อืมนี่มันมาปะนี่ได้มึงได้ได้มึง
โอ้ย
ไม่จริงๆมันต้องตรงปะนี่